สวัสดีครับเพื่อนต่อโชว์เฟซบุ๊กแฟนเพจมารุโกะจ้า วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็คือได้มากิน อาหารที่อยากกินมากนี่ผัดกะเพราปลาหมึกใกล้หมดละ นี่
กะเพราไก่
นี่กะเพราไก่พอกำลังงานนี่
หมดแล้วค่ะ
เหี่ยวฟ้าค่ะ กะว่า เรามาถึงจะไปขูดหินปูนต่อ นี่เหล่าบรรดาแม่ค้า แม่ค้าแม่ค้าเห็นไหมเหล่าบรรดาแม่ค้าเห็นไหมแม่ค้า อ่ะบอกไว้ก่อนร้านอาหารอร่อยมากเป็นกันเองบอกว่ามาจากนามารุโกะเนี่ยเขาให้พิเศษ
อาอยู่บอกอยู่อยู่ตรงไหนบอกเขาหน่อย
อยู่ตรงข้างตึกชาญอิสระชื่อร้าน
ร้านเขียว
ร้านเขียวเขียวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขียว ร้านเขียวตามสั่ง
หมูหมอเขียวหมด กุ้งก้องปลาหมึกเขียวหมด ชื่อร้านเขียวแนะนำว่ามากินร้านนี้แบบสักกระเบือยันเรือรบอ่ะให้ทำอะไรก็ทำอ่ะ โอ้ เนี่ยยอมรับอ่ะดูดิ โอ้เนี่ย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 โอ้โอเคนะอร่อยมากเดี๋ยวกินยาแก้ท้องเสียกัน <laughs> โอเคค่ะ
บา ย